ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเตมี่พี่เกาครับ
จะมา อะไร
ให้แต่ซุมมีบัตรประชารัฐบัตรซุมบ่ทันได้มีเขาบ่ทันให้ดอก
พักเที่ยงพักเที่ยงครับ
ไงวัด
หานอนเว้นไผนอนเว้นมันหรอบัดครับ
เป็นขั้นตอน
พักเที่ยง
คนตัว
กินข้าวแล้วก็นอนเว้นนะกันพี่น้อง
ลองอยู่ลองไปแต่ซื้อหยังให้อีน้อยๆตัวมันแบบลง
มุมไผมุมมันพี่น้อง คุณแต่ละคนมุมไผมุมมันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
โอ้ย
ที่เตอร์บ่ผ่านดอกหามัน
เด่น
โอ้ยเมียเด่นคือ
แต่ละคน
ผ่าน
จ้องโทรศัพท์อย่างเดียวพี่น้อง
คิดก็ทายอยู่เขาก็นั่นก็บ่ผ่าน
จะไปถ่ายมันถ่าย YouTube เขา
ภาพนิ่งภาพ
ใช่บ่สม่ำเสมอมันก็บ่ผ่านแล้ว
เอ๊ะ คิดสั้นคิดยาวทายเบิด
อืม แต่ละคนพี่น้อง
มื้อนี้ถ่ายไปสัก
เขาบ่ทันทาย
เขาต้องลงทุกมื้อจ้ะทุกวันทุกวันจ้ะ
เขาละเอียด
นอนเว้นพี่น้อง
เอาภาพ เอ ไอ ต้องพร้อมนะครับ
ปุ่น
ครับเขา ถ่ายมาของเนี่ย
ภาพ เอ ไอ
แต่ละคน
โอ้ย เอ็มมี่ไปยังก็มักดึกสิจังวะ
ถ้าเบิ่งความคืบหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ความคืบหน้าก็
หุ่นน้องสมมุนเบิดให้สิ
มองท้ายมื้อนั้นแหล้วพี่น้อง เอาไปสองพวงแล้วเด้อพี่น้อง หมู่บ้านพวงหนึ่งมื้อนี้อีกพวงหนึ่งพี่น้องสองพวงแล้ว
พ่อไปถ่ายรูปพ่อเลี้ยงมัน
มองนี้
เดี๋ยวไปดีดี
เอาไปสองพวงแล้วแปดมิลลิเลยพี่น้อง ตัดลงแล้วพี่น้องแปดมิลลิเลย วันนี้บ่ได้มาพี่น้อง ปกติคันได้มามันก็สิไปไกลกว่านี้อยู่มันบ่ได้มาพี่น้องมื้อวันนี้ ฝนมันตกพี่น้อง บ่ได้มา ปัญหามาฮอด
ที่จะยัด
แปลงมัน ก็ตกอยู่พี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งมันอยู่ในบ้านคือแห้งที่พวกนี้ มันมีเอาไป สองพ่วงพี่น้อง เดี๋ยวประมาณสิบล้อหนึงเลยยัน ต่อมันสูงพี่น้อง มันตัดต่อลงแล้วมันเอาพ่วงเข้ามาพี่น้อง ตัดถ่อลงตั้งนี้จนเปียสุดทางหมดเลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นทางเข้ามาต่อมันสูง รถพ่วงเขาบ่ได้พี่น้อง เลยต้องได้ตัดต่อ
เฮ็ดหยังพ่อเหยียบ
เปลี่ยนมันลิ้นบ่พี่น้อง บรรยากาศ อยู่แปลงใหม่ เปลี่ยนมันลิ้น
ป้า
อันตัดบางนี้ออกนี่ช่วงมาเลยพี่น้องนี่ตัดบางนี้ออกนี่
ป้าผัว
เดี๋ยวเห็นมองแล้วเลยนี่
หัวหอนวะ
สองทีมคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้อง ตัดบางนี้ออกนี่เห็นมองแล้วเลย
อากาศร้อน
ได้ประมาณเครื่องนึงแล้วบ่ เศร้ากว่าไรแล้วบ่ ตัดตัวนี้ ตัดได้หลายเติบบ่เด้ แปลงนี้ห้าสิบไร่พี่น้อง ห้าสิบกว่าไร่อยู่นั่น ได้ครึ่งหนึงหมดแล้ว
แต่ว่าจะกินใส่ใส่ดอกว่าน้ำแบบว่าไม่มีหลายหน้าจะเสีย
เหลืออยู่นี่ว่าง สิบล้อหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เหลือบ่หลาย
นี่ป่าพยายามไม่รู้ว่าพอ
กับบังเทิงอีกนิดหน่อยพี่น้อง นิ่มพี่น้อง นั่งนิ่ม นี่มันเฮ็ด ทางไปทางไหนบุนี่ เฮ็ดทางใหม่บ่ มันใส่เฮ็ดทางใหม่พี่น้องนิ่มนี่ จับเป็นกลุ่มใหม่ แต่ว่าจะข้างไปทางไหนพี่น้อง เปลี่ยนมันลิ้นดีขึ้นยังนี่ หาทายเศร้าบ้านเศร้าซองไปเสร็จแล้วบ่ อึดเวียกไหม
อยู่ข้าว่านี่ละ นี่ที่ส่งแบบนี้
<laughs> เคยเห็นบ่เตี้ยว่าอยู่ค่าเตี้ย
ว่า ว่าเห็นก็นี่เห็นอยู่ข้
<laughs> เฮ็ดหยังบัด
เรากันเบิด
โอ้เฮ็ดยาวแท้
เที่ยวไปซื้อ ได้หวยตามความ มันขอให้เป็นประสันเลยว่ะ ประสันนี่เนาะ
อันรุ่นนี้ติ มีแต่ไปใส่อันเปล่าเท่านั้นแหล้ว ยาวรุ่นนี้
สงครามเรื่องหวย ตามโลกก็โลกโลก
ใส่หวยสงครามเรานี่ล่ะติ
ว่าน้ำจะบอกฟังแล้ว ตอน สำเนียงมันเริ่มขึ้นว่าเนี่ย เอ้า น้ำมันจะตายวะ แต่ว่าตัวตั้งผู้แห้งทางบ้านผู้ นี่ถ้าตัวไทยไปกลางทงเนาะ บ้านฝนมาตกเรื่องด้วย เลี้ยวไปไปโซ่บ้านเขาอยากพากู กูเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวว่าตั้น ตอนรถไถถึงไปกลางทงหน้า
ถิ่มเลียนเลยดิ
ว่าตาบ้านฝนมาตกไหมอ่ะ เฮ้ยแม่ก็สีขาวว่ะ ว่าผมพูดอีกอะ เลี้ยวไปว่าบ้านหลับเลย สายพานญาติมึงตายก็อยู่สายพานมันมันญาติถึงน้ำโผล่ปากปาก ถึงแท้อะไรอยู่ เมียเว้ยดอก
แสดงว่ามันเป็น หน้าเพราะว่าสิเป็นฮ่อมบ่ ฮ่อม
ติดหัวตรงข้ามเหรอ
ฮ่อมอยู่ใต้หมู่บ่
ติดหัวตรงข้าม
หวยสงครามนี่
มีไฟ เมื่อกี้มีไฟมาก็ต่ำต่ำทำไมมันออกบึ้มด้วยหรอ ตัวไฟขาดแล้ว ไฟขาดแล้ว มันพังเหรอ ซุ่มก็เจ้าถ่วมอยู่เจ้าลักคน ก็ถ่วมเนาะ ธรรมดาเนาะ
ท่วมเขา ก้นหนีอั่นตั่ว
พังแล้วว่ะไว้ก็ไม่ได้บึ้มแล้วเขาทนแล้วบัดนี้
<laughs>
อันนี้เนี่ยบ่ขึ้นบาทเสียว่านอนได้นานแล้ว น้องฟังกับเฒ่าแล้ววะ เราก็ติดหวยกันคนละฟังเราก็เขาตลาด หน่อยก็แดกเหล้าดิโอ้ยขอโทษ ยังวานแต่แห่
เอ้า
เราหน้า
โอ้สิลงงานเลยบ่มันก็ดีแต่ว่า
เป็นยันเขาว่า คนเลยถือน้ำ มันยกอยู่กบนี่ มาใจ มีแห้งรถจะไปเริ่มจะตัดอะไรคุณบ่ แล้วคุณละ
สิ ตัดพู้นแหล้ว หม้องมันตัดไว้มื้อก่อนนี่ล่ะ คิดว่า มันบ่กล้าตัด ถิ้มไว้จั่งซั้นดอก ต้องไปตัดแต่พู้นล่ะ
เวลาตัดลงไปพุ่นไปกิน ไปได้พวงตัวเพิ่นว่า
เอาดอนนั้นล่ะก่อน นอนนั่นขอบขอบดอนบัดเตี้ย มันก็เจ้าเอานี่โอ้ย ง่ายละบัดนี้ บ่ไม่บ่ใหญ่แล้ว
ตอนตอนของเขากูรู้ตอนมันไงหนึ่งตันหนึ่งส่วนตอนหนึ่ง
<laughs> ไม่ใหญ่มันสิเบิดแล้ว นี่เหลือแต่ไม้น้อยละบัด
ยังไงก็มันก็ได้อยู่เข้าใจ
เหลือแต่ก๊อกๆแก๊กๆ
แล้วมันเกิดมา
สิพอดีอั่น นี่นะ พอดีจับพอดีใบ
มันยังเขาก็ได้
ผู้ใดเอาห้างนิ่มไปทางไหนนี่ ก็เห็นแต่ตัวมัน ผู้ใดเอาห้างนิ่มไปทางไหนก็เห็นแต่ตัวมัน
การต้องมีเสียห้าง ย่อวิจาพุ่นแล้วมัน ใหญ่นั่น ห้างมันตรงนี้มันไม่เห็นเลย
มันต้องมีห้างไหมล่ะ
มันอยู่ไหม
มันบ่อยู่ไหมบ่
เอาเชี่ยวอยู่เทิงได้มาก่อนเลย นี่เป็นตัวกับเท่าใหญ่ นี่ได้สอดเนี่ย อยู่เป็นค่าเขาต้องเห็นนะนะ แล้วลงจานดินนี่แหละเว้ย ไทย
นิ่มพี่น้อง แต่บ่เห็นห้าง เห็นแต่ตัว มาแล้วพี่น้อง แต่ละคน จะพร้อมจะลงงานละไปสำหรับคลิปนี้ก็ ไปเบิ่งเท่านี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแน่ ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับ